ก็เราจริงไม่รู้กันเดี๋ยวเสร็จแล้วไปเสร็จแล้ว
ฮะ ฮัลโหล
อืมไป
อ๋อ
เนี่ยอันไหนกันอย่างไรมั้ย
ว่าเป็นอะไรกันคือตึงวิดีนี้อะไรวันอะไรมันเบื่ออ่ะง่ายไปอะไรวันมันเบื่อครับ
กับ อ่าดูอยู่ห้องนี้เราเสร็จยำหน้านี่
อ่า
ก็ว่าก็กินไอเดียเสร็จหน้ากัน
นั่นนะ เอ๊ะ
ลงเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเรา
นั่นนะ ก็กินให้ดีเด็ดหน้าแต่พอว่า พอรับผักก็กินให้ดีไอ้ได้เก็บเก้า
นี่กับเก้า
นี่ตัดยางเลยตอนนี้ราคาดูบางอย่างครับ
จะตามนโยบายรัฐบาลครับ
ครับเพื่อนๆคือไอ้ตายดับหน้า
กับ
<laughs>
ให้ยุย
ไอ้เป็นปืนที่แต่บ้านนี้ต้องการให้ตายดับหน้าอย่างเดียว เพราะว่าตายดับนี่ก็พอแล้ว ไม่ต้องตายดับหน้า
อ่านะ
ยิงดับเดียวก็พอเลยไม่ต้องไล่ดับ
ตอนนี้ประชาชนกินแกลบกับ
ครับ ครับผม
แต่รัฐบาลกินลูกลัง
ไอ้ลูกลัง
กินหินกินทราย
อ๋อผมก็เจอหนักกันบ้างตอนนี้รัฐบาลกินอะไรกันนะ
เหมือนกันไป
เออมันลำบากจริงๆ
เป็นตัวเป็นตัวไปไป
ครับ นี่มันคือหลับมีตัดยางนี่กินนี่เล่มตีดิบใช่ไหม
ครับ
เรื่องว่าปีนี้หากินหลับมีตัดยางเลย ฮะหรือว่าหลับเลยหลับก็หญิง
ก็ มันยางลงก็มีตัดยางหลับแล้วมันไม่ลง
อืมมันปืนยังไกลกันนะ
ครับ เอออย่างมันกันเอออย่าออกพึ่งนะ
<laughs>
ฟลางฟลางฟลางเลยเดี๋ยวคนไหนเดี๋ยวกันพึ่ง
ว่าเว้นในการกินตึงอะไรวันเลยได้ยินป่ะปีนี้ถ้าคิดกันอย่างดี
พึ่งว่านปุ๋ยมา
อ่าพวกมันปุ๋ย
วันนี้
ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยป่ามือว่าปุ๋ย
วันวันปุ๋ยเก้าเดี๋ยวนี้พอขึ้นพอขึ้นจากหน้าเนี่ย
ปุ๋ยเก่าอ๋อ อ๋อ
คืนนี้นะถ้ากินเหล้านะเมาเร็วเรา
เอามันเปื่อนเหนื่อย
ปลอเนื้ออย่างเดียว
อันนั้น
<laughs> ตกมาหกลายเลยเดี๋ยวนี้มันเร่งอยู่นี่
มันเบื่อ
สัตว์ปุ๋ยเก้า
อ๋อปุ๋ยเก่า
ครับ
อ๋ออันน่าที่ ก็ต้องทำครับผมเจ้าน้องยับลงที่ก็อยู่กับเก่า อยู่กับหน้าอยู่กับไร หลังๆนี่ก็ว่าไม่มีน้ำกับโลกปั๊มเลย
ไม่ถ้าเราว่า ถ้าเราว่าโควิดมาเนี่ยก็ไม่สัตว์กัน
อ๋อ
เพราะว่าถ้าว่าแรงพ่อเนี่ยมันสู้ได้นาน
ไอ้
<laughs> ทั้งนี้แรงกำลังของเจ้า
ต่อต้อย
เราต้อยเรื่องอะไรกันนี่
ว่ากลัวเปกลัวเป
ต้องเลยต้องรับเรา
กลัวเปเอ้ยเราเป็น character เลยพี่ตอนนี้
คาแรคเตอร์กับต้องรับ
พี่ตอนนี้คือ character คือต้องรับกาวงไอ้โมตัววัน อ่าไอ้พี่ตอนนี้อะไร
โม่ตัววันตันวงกงตะวันนะครับ
กับกงนวันคือจริงๆตุ๊แต่คือรับเลยใช่ไหม
รับรับ
ต้องเข้าใจว่าต่อยก็ตอนเล็กเราลงมารับ นี่ก็วันนี้จะเต็ม คลิปให้ท่านผู้ชมเลยที่วิธีการลับมีดที่ถูกต้อง มันได้ไหม
กับลุงอินเนียนได้เลย
อ๋อฮิละเอียดฮิละเอียด
นี่ละเอียด
หรือบ้านเราอย่างอินเดียนนะ
อินเนียน
อินเดียนอินเดียน
กับมันเบอร์อะไรเข้าใจอย่างนี้
มันมีอินเดียนกับอียับใช่ไหม
ครับที่จะได้เลยนะ ทุ่มนั่นแหละ
<laughs> อันนี้ตู้
ก็ตู้เปิดความคมเลยนี่
อ๋ออันนี้คือเทปนี้ก็คือ ตัวปลาเองเลยใช่ไหม
ครับแต่ทางคุณก็รับปนี้
อ๋ออ๋อ
เราคุณรับปนี้ไม่เหมือนเลยแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกใจเอาที่ความคมเนาะ
มันแล้วแต่ใครจบทางไหนครับ
ครับ
กับอีพลิกเป็น
เอาตามเอาตามถนัด
เหี่ยวหน้าเหี่ยวหลังก็
อ่าได้ไป
ก็มุนห้าวเองครับได้ไป
อ่าซึ่งปีนี้นี่กี่ไร
ฮะ
กี่ไรบ้างเนี่ยตัด
ก็ไม่นะครับ
ฮะ
ไม่หลักตัดของขึ้นเวลาเจ้ามันไม่คนคนนี้เข้าหลอกกว่าผมหลักตัดเลยต่อเรา
<laughs> ก็ ก็ปีนี้ไม่มากับอาริฟอะไรอาริฟอะไรตีตัดตีตัดอยู่นะตีว่าไม่ตัดตีน วันนู้นกูไปได้คนด้วยไปไหนล่ะที่ว่าที่ตรงใกล้ไปเรียนนำเก่งไงกูมิดนะ
น่าไหว
<laughs> ก็ตีตีว่าไม่เบิกตีประมาณนี้รอยได้นะของปีนี้
กับเขี่ยปากไปอย่างว่ามันดู
อ่า ก็ในจุดที่มันตีมกตาปีนี้รู้รู้เพื่อนกับผม
กับเตาแก่เตาแก่
รถ รถ รวมรวมเลยแต่ไม่ติบกัน
กับรถรถที่เขามาหยุดประมาณแก่แก่รีบกันนะครับ
<laughs> อืม
เอาไปใช่แหละ
ฮะ เร็วแล้วไม่ไม่ทั่วไปเลย
ได้พัดน้อย
ไม่ต้องทั่วต้องทั่ว
พัดน้อยพัดน้อย
เดี๋ยวนี้ไอ้ปีนี้จัดนักที่เรื่องหลับมีตัดยาง ไอ้ตัววิธี
ตอนนี้เรียกว่าคนลอยคนก็ประมาณเก้าสิบคนที่จ้างเขาหลับอยู่ตอนนี้
ครับ อ๋อ
ก็สิบคนนึง เก้าคนนึงหลับเองคนนึงหลับจ้าง
อ๋อ อ๋อซึ่งพวกหลับยางนี่คือไม่มีต้นยาง
ก็ ก็กับจริงทุกเจ้านู้นไม่มีต้นยางตัดเลยการหลับจ้างลงได้ดีว่าพุทธยางเรา
<laughs> คือเตาเดิม
มัน มันมันแปลกก็ว่าก็หลับไม่เป็นเวท
เออ
มันมีวิธีกับแต่แต่ถ้าว่าเราไม่รู้วิธีก็มันก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
เออใช่ใช่ ผมนี่หลับไม่เป็นรับประกันเลย
เริ่มเล็กต้องจดกระทางก่อนเอาปากกาสมมติกับ
อ๋อ
ก็เริ่มทองจำไม่ได้คือไปขวนลบลุ่นไปขวนลบลุ่นไปขวนลบลุ่น
ครับ <laughs>
แต่ว่าแต่ว่าโทษขึ้นก็ให้ทองไปไปไปขวน
ครับ
พอโทษยินลบกันลบลุ่นไปขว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 นลบลุ่นอยู่เนี่ย
อ๋อต้องมาจากกลุ่มใช่ไหม
ครับ กับถ้าว่าคนมีสวนก็ไปสวนลบบาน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 
อ๋อเอ้ยเด้งๆไปเดี๋ยวนี้ตลอด
อ้าวเรือต่างอ้าว เรือต่างๆมือแล้ว
<laughs> อันนี้ตอนนี้เก็บเก็บรายละเอียดนะ
ครับคมที่มันปลิ้นออกมานอกก็เก็บน้อยๆเก็บตัวเม็ดจับน้อย
อืม เออไม่ธรรมไม่ไม่ธรรมดาเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ไอ้ปีนี้จัดหนักกัน
ต้องตั้ง ด้านนอกนี่ต้องตั้งอีในเสมอเลย
เพราะว่าหลับมิดเสร็จแล้วถึงเราจะจ่ายมีดในเจ็ดก็ไก
ครับ อินด้านนอกนี่ตั้งให้เบอร์เลยครับอย่าเดี๋ยวแข่งอิน
ฮะ
แต่แข่งนี่มันเบียดมันจะได้ส่งเลย
อ๋อ อ๋อ เออ
ตั้งอินในเบอร์เลยเก็บรายละเอียดในเม็ด
คืออีเดี๋ยวจะนิดไม่มันใช่ไหมไม่มันใช่ไหม
ไม่เหมือนกันครับ
อืม
มันมีอินดำอินขาวอินยาวอินสั้น
อ่า
ครับไม่เหมือนกับ
อืม อันนี้ปีนี้ใจต่างต่างต่างดำต่างเก้าใช่ไหม
ครับพยายามเลือกอินอยู่นี่
อ๋อ
โอเค
นี่ปัดในธรรมชมเลยดิ อันนี้ก็ใหญ่ปัดอะ
ปัดปลาย
ปัดปัด
ทิ้งแกงเจ็ดน้ำดีว่ามันอยู่ในเบ็ดนี่ถ้าว่ามันครึ่งเดี๋ยวมันจะขึ้นนี่มัน
อ๋อ
มันทำไมจับกลุ่มมีดเลย
แต่แต่แต่บ้านทางใหญ่กางเกงยีนเสื้อยีนได้ไหมนะ
กับจริงๆอะไร
รีไวได้ไหมนะริมแดงได้ไหมนะริมแดงริมแดงก็โก้ได้
กับต้องใจเหนียวอิดเหนียวอิด
อ่าริมแดงก็โก้ได้ได้ ผมจะตกใจริมแดงเลยครับ
ครับ
รีแดงนี่หว่ารีแดง
นี่เด้งนะ
<laughs> อันนี้ตัดลงอ่ะ
จับคลิปเลยนี่
ปัดมา
เนี่ยกับพังเบ็ด ก็เกิดถ้าจะว่าอะไรก็คือบ้านเลย
อืม อืม เป็นเปลือ โอ้ถ้ามากวนผมได้ ผมเล่นไม้เหรอ
อ๋อมากเล่นนะ
<laughs>
โอ้โรยอ่ะ
ต้องไปต้องไปอะไรนั่งเนี้ย
ครับ
นั่งเนี้ยโอเคครับผมสวัสดีครับ
ได้แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ ครับ
อ๋อได้จริงเหรอ
ครับไม่ไม่ได้ได้ครับผม <laughs> กล้องใจเป็นรายการที่ตามถึงมาเป็นไอ้เลยเลยใต้กวักตันปุจมิตร อ่า